ได้พาชมวัดที่บวชนะครับวัดสว่างอารมณ์ ตำบลโคกสูงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมายังได้ทำอะไรไว้ เยอะแยะนะครับในที่นี้ที่เคยสวดปาฏิโมกข์ที่เคย สร้างอุโบสถนะครับกลางน้ำแต่ต้นมะพร้าว รู้สึกว่าจะตายไปหลายต้นเพราะว่า อายุมะพร้าวนี่ก็น่าจะประมาณ สามสิบสองปีนะ สามสิบสองปีนะครับเพราะว่าช่วงที่ที่ได้ ได้ปลูกเอาไว้อาตมาได้ปลูกเองนะครับตอนนี้ตอนนี้ก็เฒ่าชราแก่ชรา ไปตามอายุไขมะพร้าวน้ำหอมนะครับ นี่ก็ได้ทำไว้เป็น อนุสรณ์นะครับเป็นบทกลางน้ำที่ได้ ตั้งแต่ บวชบวชมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ บทนี้ยังไม่เสร็จนะครับเพิ่งเริ่มเริ่ม ก็ได้ขนจิตขนดินหินทราย ทำเอาไว้นะครับให้เป็นโบสถ์แล้วก็ได้เดินรอบ ท่องสวดมนต์ทุกค่ำคืน แล้วก็เขาหลับแล้ว แต่เราก็ยังตื่นท่องหนังสือ อย่างไรอันนี้ก็ทำไว้อันนี้ก็ได้ทำจากไม้จากอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ได้ทำให้เป็นที่นั่ง อันนี้ก็ ยี่สิบกว่าปีแล้วอันนี้นะครับนี่อายุไขของมัน ต้นตาลนี้ก็ตายแล้วนะเพราะว่าเคยมีต้นตาลยังอยู่ก็มีนะครับ ก็หลากหลายนะที่ห้องสมุดตรงนี้ก็ได้ทำเอาไว้ก็ต้นมงต้นไม้นี่ของพ่อเจ้าวาด ครับอันนี้ก็ไว้ลอยกระทงนะ ได้ทำ อะไรต่างๆนะครับไว้ อย่างสร้างสรรค์เราได้เห็น นะครับ ได้ ทำเอาไว้ ต้นไม้ก็เลยใหญ่บางต้นก็ <coughs> ตายแล้ว <coughs> จึงเป็น อะไรที่ ต้อง ย้อนกลับมานะครับแต่ก็สังกัดอยู่วัดนี้นะครับสังกัดอยู่วัดนี้ ให้เราได้ มีอะไรได้เห็นนะครับปลาเยอะ ก็ต้องหาอาหารให้ปลา ว่าจะเป็นผักบุ้งผักตบชวาก็ไม่รอด นะครับนี่ก่อนนี้ก็ได้เขียนสีนี่ไว้ด้วยครับผู้ใหญ่ชุ่ม เมฆรากับรามสูร นะครับ <coughs> ได้ทำเอาไว้นะครับ <coughs> ไอ้ นี่ก็เป็นอุโบสถ นะครับที่ ได้สวดปาฏิโมกข์ได้ทำ กิจกรรมอันนี้มะพร้าวก็สูงจน น่าจะ ถึงวาระ อะไรต่างๆครับเขตนี้เคยเดินจงกรมกลางคืนนะ แล้วก็รู้สึกมีงู ที่ได้ เลื้อยเข้าเลื้อยออกมันสงสัยว่าพระ ทำอะไร ทำอะไร <laughs> มันก็สงสัยในภาษาสัตว์นะเป็นงูแสงพระอาทิตย์นะครับงูแสงพระอาทิตย์ ก็เลยทำให้ ได้เห็น วิสัยของสัตว์นะครับเรียกว่าวิสยะ ปวัติด้านอารมณ์ ความเป็นไปของอารมณ์ นะครับนี่ก็รู้สึกจะมีพวก ตัวเงินตัวทองนะลงกินปลานะ ลงกินปลาหรือเหมือนหัวงูอ่าก็เรียกงูไอ้ งูเหลือม แต่น่าจะเป็น น้องเขามากกว่านะครับเคบก เขาก็ลงมาหากินนะครับของ ตัวงามๆนะ <laughs> กำลังขึ้นนะครับบายยังมีความสุข นี่ก็เขตที่ตอนนี้ก็มีการทำรอบนะเมื่อก่อนนี้ก็ ปลูกผัก ปลูกผักเสร็จแล้วก็ เอาไปรับประทานนะลายมือตามกำแพงก็ จะมีรายชื่อของอาตมานี่ก็เมฆรารามสูรด้านหน้าโบสถ์นะครับหน้าบัน ก็มีพุทธรูปพุทธเจ้าปางต่างๆนะครับตั้งแต่สมัยยัง ไม่ได้รู้ <laughs> จากพระพุทธศาสนาสักเท่าไหร่ แต่ช่วงหลังก็รู้นะครับเนี่ยอันนี้ก็ตั้งแต่สมัย ยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับต้นมะพร้าวนี่ก็ได้นะครับ ก็จะเห็น ในส่วนที่เป็นไปที่รู้เข้าใจ นะครับใน สิ่งที่ เป็นมาแล้วก็นำพาเป็นไปนะประวัติ ของวัดสว่างอารมณ์ ซึ่ง ก็ได้บวชที่ที่นี่ทุกวันนี้ก็สังกัดอยู่ที่วัดนี้นะครับแต่ทำได้เห็น ความเปลี่ยนไปเพราะว่าต้องไปทำงาน อะไรต่างๆนะครับก็ เลย มี อะไรที่ เรียกว่าการอยู่วัดดูแลรักษา อันนี้ก็จะเป็นที่บรรจุไว้ซึ่ง กระดูกของปู่ย่าตายายนะครับปู่ย่าตายายใครบ้าง พ่อปินแววโคกสูง แม่รินจีแววโคกสูงแม่ระออดาวจันทร์หัดนี่ครับ จะเห็นนะ อุระภักดี จะอยู่นะครับของโยมป้าปินก็น่าจะ มีอยู่บ้างเหมือนกันจะทำไว้เพราะสร้างฐาน ไว้ที่โบสถ์สร้างฐานพระตอนนั้นก็สามหมื่น อันนี้พ่อสงวนโยมหวนเนี่ยก็จะสมัยโยมรัตน์ วันแก้วจอหอ นะครับ โยมรัตน์ เด็กก็จะรุ่นที่ แรกๆนะที่ได้เข้ามาครับโยมแม่โรยลันคุณทศก็ไปแล้ว ครับ เยอะเลยนะ ดูชื่อของปู่ย่าตายาย ที่มีโยมส้มชื่นภักดีโยมทรัพย์นะ หลายท่านก็ได้ เสียชีวิตไป ก็จำเป็นที่ ต้องทำบุญนะรุ่น อายุ สามสิบห้าพรรษาแล้วโอ้โห อยู่นานนมเลย เห็นคน ตายคนเป็นคนเกิด นี่มี แม้แต่ตัวหนังสือก็เริ่มเลอะเลือนนะ เลือนจาง นะครับได้สัญจรโคกสูงก็มีของ โยมป้า ที่ทำเอาไว้ นี่ก็มาติดใหม่ นะครับ โยมรัต กรโพโยมรัตโยมแม้นนะ โยม ฤทธิวัฒน์ เยอะแยะเลยนะก็รู้สึกว่าใครเป็นใครบ้าง อาจจะพอจำได้ถ้ารุ่นอาตมารุ่นใหม่เนี่ย คงไม่เห็นปู่ย่าตายายนะ ไม่เห็นปู่ย่าตายายไปหมดแล้ว นะครับ นั่นก็ ตายแล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> อยู่ริมกำแพงโบสถ์นะครับ กำแพงโบสถ์หลายส่วนหลายสิ่ง หลายคนก็รู้สึกว่าจะ เออเริ่มจะ เปลี่ยนแปลงนะ เปลี่ยนไปอยู่ทางไหนก็ได้สร้างความดี ชีวิตก็มีเท่านี้มีซ้ำนี่ <laughs> มากไปกว่านี้ก็ไม่แน่ใจนิยมพ่อเก็บที่ปอดโคกสูงแม่รามัยปอดโคกสูง ตั้งแต่ปีห้าสอง ปีห้าเก้า หลายท่านเลย อานุภาพไปแล้ว วารุณี ปอดโคกสูง ไปแล้ว นะครับจันใจโคจสาร แม่เจียวโคจสารไปหมดแล้ววัตุแขจอหอ พร้อมไปหมดแล้ว ปู่ย่าตายายนะครับ หลายท่าน นี่ครับเป็นต้นไม้เป็นมะค่าโมง เป็นมะค่าโมงนะครับอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ มีส่วนมากมาย ที่ทำให้เราได้ เจริญเติบโต เกิดขึ้นมานะครับส่วนต่างๆต้นตาลนะก็ยังอยู่นะตาลนี่ตั้ง น่าจะตั้งแต่ ได้บวชมานะยังอยู่นะครับต้นตาลสามต้นนะ ยังอยู่ตั้งตั้งงานนะยืนยงคงยาวนานแต่ต้นมะพร้าว ไปแล้วมะพร้าวที่ปลูกไว้ นะครับก็ได้ประโยชน์เยอะนะเทวดาก็น่าจะอยู่ นะครับ ปลาก็เยอะนะนี่ปลาเมื่อก่อนนี่ตัวละ สามสิบกว่ากิโลปลา สวาย ปลาสวายนะครับ น้ำเขียวปึ๊ดเพราะปลาเยอะนะปลาเยอะปลาหลากหลายพันชนิด fish very much so much at the pond around the Uposatha, the borders for the Sangha at the place of the uh, king offer to the monk who can do separate from the house, from the group of the house home นะ look like this uh, for the uh, place specifics of the specifics of the monk to do the uh, everything in the uh, group of the activities นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาคารของหอประชุมที่ทำไว้ ก็เป็นอุโบสถนะครับ ที่ให้เราได้เห็นปลาก็หลากหลาย จะตายหรือไม่ตายจะมี <coughs> หรือไม่มีครับเยอะแยะเลยครับสร้างเยอะเลยนะครับ มีประวัติมีที่มาหลากหลายนะครับ ความเป็นไป สร้างตั้งแต่พศสองห้าสองหกมาบวชนี้ก็อยู่ที่สองห้าสามสี่นะครับ สร้างก่อนหน้านั้นค่าวัสดุแต่ก่อนสองหมื่นค่าแรงแปดพันกว่าบาทเอง แต่มันนานนะนานมากแล้วก็จะเป็นป่าเป็นไม้เป็นที่มีรถของครูบาอาจารย์นะครับรถเป็นรถมิวเอ็กซ์นะครับ ก็อยู่รุ่นหลังที่ตมาซื้อนะครับหนึ่งปีนี่ก็เป็นป่าเขียวโชกุมปุ่มสวัยนะครับใครชอบก็มาเพื่อที่จะให้เราได้เห็นความเป็นมาเป็นไปของทัศนียภาพวิวทิวทัศน์ให้เราได้เห็นให้เราได้เจอให้เราได้สัมผัสวัดวาวัดพัฒนาวัดให้เป็นวาวัฒนาวาให้เป็นอาราม อารามแปลว่าที่มาแห่งความรื่นรมย์นะครับ ให้ท่านได้ชมประมาณนี้นะครับ